สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางนะครับ4ฮานอยนะครับผมก็จะเป็นฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP แล้วก็ฮานอยพัฒนานะครับ วันที่2นะครับ วันที่2เมษายน2568นะครับพี่ๆฮานอยพิเศษนะครับผมให้0กับ3ผลที่ออก0 5 4 4 9นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆก็เน้น5 3 5เนาะก็มา54นะครับ ส่วน ฮานอยปกติให้1กับ6นะครับผลที่ออก371กับ39นะครับ แน่3มาอยู่ฝั่งนี้นะครับพี่ๆ71ไม่มีนะครับให้1518เข้ามา71เนาะใครรูดที่1เข้าไปที่71นะครับมาแค่สายรูดนะครับ ฮานอย VIP ให้3กับ9ผลที่ออก116กับ43เนาะใครรูดที่3เข้าไปที่3443นะครับ ฮานอยพัฒนาให้3กับ7ผลที่ออก926กับ77นะครับอันนี้ก็ให้71เนาะ75 78เข้ามา77 3ไม่มาใครรูดที่7นะครับเข้าไปที่77นะครับมาเลขเด่นนะครับพี่ๆก็สรุปแล้วสายเจาะมา1รอบเนาะ กับสายรูดมา2รอบนะครับเด่นรองมา1รอบหลุดไป1รอบนะครับ ส่วนฮานอยวันที่2นะครับพี่ๆก็ท่านใดที่เข้ามาติดตามวันนี้เนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ <coughs> ฮานอยพิเศษวันนี้ ให้ไปที่เลข3กับเลข1นะครับ3กับ1รูดไปที่เลข1 1 2 1 4 1 7 3 2 3 4 3 7 3ตัวนะครับ3 1 4นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนฮานอย ปกติ ฮานอยปกติวันนี้ได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลข7กับเลข6นะครับสายรูดให้ไปที่เลข6 6 1 6 2 6 4 7 1 7 2 7 4 3ตัวให้ไปที่ 3ตัวให้ไปที่762นะครับ นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็นฮานอย VIP กับพัฒนานะครับ VIP กับพัฒนา VIP วันนี้ให้ไปที่เลข 1 กับเลข 5 นะครับรูดไปที่ เลข 1 13 14 15 53 54 56 3ตัว513นะครับ ฮานอย VIP นะครับ ฮานอยพัฒนานะครับ พัฒนาก็ได้เลข เหมือนกันนะครับพี่ๆได้เลข 1 กับเลข 5 นะครับ รูดไปที่เลข 1 12 16 17 52 56 57 3ตัว516นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง4ฮานอยของเราวันที่ 2 เมษายน 2568 นะครับก็ขอให้แนวทางนะครับที่แอดวางให้เนาะขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับเมื่อวานนี้เนาะลุ้นโชคใหญ่นะครับวันนี้ลุ้นต่อนะครับพี่ๆวันนี้ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับพี่ๆแนวทางลาวพัฒนาก็ผมลงไว้ให้ตั้งแต่วัน น่าจะวันที่1นะครับลงไว้ให้แต่วันที่ 1 แล้วนะครับท่านใดที่ ชื่นชอบนะครับแนวทางลาวพัฒนาของแอดก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ